เทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการประชุมหารือเรื่องการดำเนินงาน ป้องกันควบคุมยับยั้งโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระดับตำบลค่ะ
ณ ห้องประชุมชั้นสองที่ว่าการอำเภอแม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอดสั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการประชุมหารือ เรื่องการดำเนินงานป้องกันควบคุมยับยั้งโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระดับตำบล โดยมีนายชัยพฤกษ์เชียนทันรักในอำเภอแม่สอดเป็นประธานในการประชุมครั้งนี้และมีเจ้าหน้าที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมอย่างพร้อมเพรียง ระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วย เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบถึงคำสั่งอำเภอแม่สอด เรื่องจัดตั้งศูนย์บริการสถานะการปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินด้านการแพทย์ และสาธารณสุข คำสั่งอำเภอแม่สอด เรื่องแต่งตั้งคณะทำงานคัดกรองแยกกักกัน คุมไว้สังเกตการโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้าประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในเขตพื้นที่ทั่วราชอาณาจักร เรื่องเพื่อทราบถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และการดำเนินการ ต่อพื้นที่เสี่ยงที่ผู้ติดเชื้อพักอาศัยและผู้มีความเสี่ยงทั้งสามกลุ่มคือ กลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป กลุ่มเด็กที่มีอายุต่ำกว่า ห้า ปี และกลุ่มผู้ที่มีโรคประจำตัว ถ้าไม่จำเป็นห้ามออกจากที่พักของตนเองสรุปผลการปฏิบัติงานการป้องกันควบคุมยับยั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ เรื่องเพื่อพิจารณาถึงมาตรการต่อผู้เดินทางกลับจากต่างประเทศ กรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดต่างๆ การจัดการเพื่อสังเกตการในพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด และพื้นที่ตำบลอื่นๆ หลักการประสานงานโรงพยาบาลแม่สอดการแพร่กระจายของข่าวสารที่ทำให้ประชาชนสับสนและวิตกกังวลสังคมไม่สงบเรียบร้อยและเรื่องอื่นๆ